เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมโดนแล้ว แม่ผมว่าแล้วนี่ไง โอ้โหตัวแรกท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่ ดูไซส์ให้ท่านผู้ชม โอ้โห
เกินโลครึ่งนะผมว่าลองนะ โอ้ย
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณสี่โมงครึ่งครับผมวันนี้ ก็วันนี้ผมเนี่ยพามาฝาย เอ่อห้วยหินนะผมเนี่ย เป็นฝายใหม่ครับผมเนี่ยก็จะบอกว่าใหม่เขาเพิ่งทำใหม่ฮะฝายเก่ามัน ชำรุดครับผมนี่ครับ วันนี้จะมาลงตะไคร่ด้วยกันท่านผู้ชมเนี่ย ก็ค่อนข้างที่ว่าจะ ฝ่าเหมือนกันนะฮะจะเข้าไปถึงข้างในนู่นได้ได้เลยนะแต่ข้างในน่าจะรกครับผมข้างในนี่น่าจะเข้าไปได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวจะพายเรือเข้าไปฮะยัดยัดเข้าไปแต่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ผมว่าก็น่าจะวางได้เยอะอยู่นะฮะนี่อันนี้น้ำเริ่มล้นนะ ตะไคร่นี่เดี๋ยวผมไปลงเองนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนช่วงเช้าผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะผม <laughs> แต่ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีปลาใหญ่ๆเยอะนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างโอ้โหเอาเรื่องเลย <laughs> เขาบอกว่าเอามันยากนะผมอ่ะไปโอเคเดี๋ยวผมขอลงก่อนฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตะไคร่ด้วยกัน มองดูทุ่นมันก็ยังมันเงียบๆนะท่านผู้ชม <laughs> นู่นนะ ไม่แน่ใจเลยไม่รู้ว่าจะมีไม่มีแลมันเงียบๆแต่ปลาขึ้นดีฮะ ปลาขึ้นตัวโตๆอยู่ ไม่รู้ว่าปลาอะไรมีติดตะไคร่กันบ้างเปล่าก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ไปเราไปดูด้วยกันเลยนะ วันนี้ลืมมาปืนยิงปลามาอีก <laughs> สงสัยถ้าถ้าโดนตัวใหญ่นี่ได้เอา <laughs> สุ่มตักไว้เนี่ยโอ้ยอนาถาผายเลยวันนี้เอาไปลงเลย โอ้โห น้ำมัน สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อติดละหน่อยเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยปลาหมอติดได้ไงวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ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 นี่ เอาเฮ้ยคุณผู้ชม ปลาหมอติดกินตะกร้อใครมาติดเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ กินตะกร้อใครขาดมาเนี่ย เสร็จเลย <laughs> ติดมาได้ เอาไป เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมโดนแล้ว แม่ผมว่าแล้วนี่ไง โอ้โหตัวแรกท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่ ดูไซส์ให้ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหสองมั่งเนี่ยสองฝาท่านผู้ชม เอ้ย นี่ แหมนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วเนี่ยท่านผู้ชม จัดไปอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดูท่านผู้ชมไซส์นี้มันเกือบสองโลมั้งเนี่ย <laughs> เบลเลอร์เลย เต็มพิกัด ดูสิ มีอีกไหม ตรงนี้มันแรงมันติดพันหลุดไว้เนี่ยแม่เฮ้ย เนี่ยตรงนี้พันหลุดท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาแค่ ดูต่อดูต่อ มีไหม
ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันนะ ได้ก็ได้มี หมอตัวอันนี้ติดตะกร้อใครมาก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วก็มาติดพามาติดตะไคร่แล้วก็เนี่ยอันนี้นะผมไม่ ตัวอย่างใหญ่เลยผมเนี่ยตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ เกินโลครึ่งนะผมว่าลองนะ โอ้ย สองโลครึ่งท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอด นี่ สองโลครึ่งโอ้โหตัวเดียวคุ้มเลยท่านผู้ชม อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมไปดูตอนเย็นอีกรอบนึงไม่รู้ว่ามันจะมีติดหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำมันขุ่นแล้วมันจับตะไคร่เต็มไปหมดเลยปลามันเห็นฮะปลาเลยไม่ค่อยติดเลยอ่ะโอเค
ก็เดี๋ยวเรามาดูตะไคร่รอบเย็นครับผมเนี่ยจะมีตัวเปล่าเนาะเมื่อคืนนี้ยังติดแค่ตัวเดียวแต่ติด แต่ถ้าติดนี่คือใหญ่เลยนะโอ้โหสองโลครึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาดูฮะมีมีนะผม โอ้ดูมาจนครบแล้ว ไม่มีตัวติดเพิ่มเลย โอ้น้ำตรงนี้มันน้ำมันไม่ค่อยดีฮะมันเลยมันมองดูว่าปลามันเกาะไอ้อะไรอ่ะมันเขาเรียกว่าไงมันมีไอ้คราบขี้ อะไรไม่รู้อะติดตะไคร่เต็มเลยผมว่าปลามันน่าจะเห็นนะมันก็เลย <laughs> ไม่ติดกันเลย <laughs> ก็แต่ก็โอเคผมเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปตัวของผมตัวสองโลครึ่งนี่ไม่เล็กนะผมเนี่ย <laughs> โอ้เรียบร้อยผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม